วิธีทุ่มบอลให้ได้เปรียบนะครับ ง่ายมากๆนะครับ คือพอเราทุ่มบอลไปแล้วอ่ะ เพื่อนสามารถเล่นบอลได้ง่าย และการที่จะทุ่มแล้วให้เพื่อนสามารถเล่นบอลได้ง่ายทำยังไง ข้อแรก น้ำหนักในการทุ่ม ถ้าเราทุ่มใส่เพื่อนแบบแรงๆเลยแบบโหแบบขว้างใส่แรงสุดๆนะครับขว้างใส่หน้าเพื่อน <laughs> เป็นไงครับ โห เพื่อนก็รับไม่ได้ถูกไหมหรือต่อให้ขว้างใส่เท้าเพื่อนแบบแรงๆเลยเป็นไงเป็นครับ แน่นอนว่าขว้างใส่เท้าเพื่อนแต่เพื่อนรับได้ไหมถ้าเพื่อนไม่ได้ฝึกมามากพอรับรองนะครับบอลกระเด็นโดดเท้าแล้วก็โดนคู่ต่อสู้แย่งไปเล่นดังนั้นเวลาทุ่มอ่ะน้ำหนักต้องพอดีนะครับ ไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไปด้วยโอเคนะและอย่างที่สองเรื่องของทิศทางนะครับ ถ้าเราทุ่มแล้วมันแบบมันไปเข้าหัวเพื่อนอย่างเงี้ยอ่ะเป็นไงเพื่อนก็ต้องเล่นด้วยหัวถูกไหมก็จะเล่นยาก หรือทุ่มไปเข้าแขนเพื่อนอย่างเงี้ยเข้าหน้าอกเพื่อนเป็นไงเพื่อนก็ต้องรับบอลแล้วก็แบบต้องแต่งบอลหลายจังหวะแล้วก็เล่นต่อถูกไหมเพื่อนก็ต้องใช้จังหวะที่มากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราทุ่มเข้าเท้าเพื่อนล่ะพอทุ่มเข้าเท้าเพื่อนปุ๊บเพื่อนแตะบอลปุ๊บเล่นต่อได้เลยเป็นไงเห็นไหมใครที่ดูบอลมาบ่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่านักบอลเนี่ยเวลาเขาทุ่มให้กันเนี่ยพอทุ่มแล้วปุ๊บไอคนที่รับบอลอ่ะเขาจะคืนบอลมาให้คนที่ทุ่มสังเกตไหมเพราะอะไรเพราะว่าคนที่รับบอลจากลูกทุ่มอ่ะมันจะมีตัวประกบครับมันจะมีตัวแบบแอบมาข้างหลังแบบเนี้ยมีแน่นอนนะครับเขาก็เลยต้องคืนดังนั้นเนี่ยเพื่อนเราที่รอรับลูกทุ่มจากเราอยู่อ่ะไม่ได้รับง่ายๆนะเขารับด้วยสถานการณ์ที่มีคู่ต่อสู้มากดดันด้วยยิ่งตัวไหนเก่งๆนะครับทีมเราเก่งๆอีกฝ่ายจะมาลุมเลยโอเคนะเพราะฉะนั้นการที่จะทุ่มให้เพื่อนให้ได้เปรียบที่สุดน้ำหนักทิศทางนะครับต้องพอดีต้องไปฝึกนะครับแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งนะครับอาจจะไม่ต้องทุ่มให้ผู้เล่นหรือไม่ต้องทุ่มให้เพื่อนโดยตรงแต่ทุ่มไปที่พื้นที่ว่างโอเคไหมทุ่มพื้นที่ว่างเพื่ออะไรเพื่อให้เพื่อนวิ่งไปเล่นต่อได้ทันทีโอเคไหมการทุ่มคือการส่งอย่างหนึ่งนะครับหลายคนว่าการส่งก็คือแบบโอ้โดยเท้าด้วยส่วนต่างของร่างกายทุ่มก็คือการส่งด้วยนะโอเคนะคือเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะไม่ต่างจากการส่งด้วยเท้าเลยเพียงแต่เราใช้มือโอเคนะและที่สำคัญเลยนะครับคือเราจะต้องฝึกทุ่มด้วยฝึกทุ่มในท่าที่ถูกต้องแล้วก็ฝึกทุ่มให้มันได้น้ำหนักแล้วก็ทิศทางที่ดีโอเคนะครับเรื่องนี้ต้องฝึกนะ ใครที่ทุ่มได้เปรียบก็คือคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนเกมได้เลยเหมือนกัน หรือใครที่แบบทุ่มไกลได้อย่างเงี้ย ทุ่มเข้าแบบเข้าหน้ากรอบเขตโทษเลยอย่างเงี้ยเป็นไงครับโหไม่ต่างจากแบบเปิดมุมหรือว่ายิงฟรีคิกเข้าไป ได้เปรียบเลยนะ ดังนั้นนะครับทุ่มมีผลมากๆสรุปนะครับเพื่อนทุ่มให้เพื่อนแล้วเพื่อนต้องเล่นง่าย เพื่อนเล่นง่ายได้ไงน้ำหนักทิศทางต้องพอดี พอเหมาะกันโอเคนะ อย่างที่สองถ้าแบบทุ่มไม่ได้ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แบบทุ่มไปแบบโดนติดแน่อย่างเงี้ยอ่ะทุ่มให้พื้นที่ว่าง ให้เพื่อนไปวิ่งเอา เพราะยังไงยังไงนะครับคู่ต่อสู้มาประกบมาไล่ตามแน่นอนโอเคนะ ดังนั้น ลองนำไปใช้ดูนะครับ